ขอบคุณมากครับน้องไง
อะไรอีกอ่ะมึงเอาที่อะไรมากิน
โทษทีนะ สั่งเดลิเวอรี่มาชาแสว
ชาแสวเหรอ
ชาแสวก็คือคำถามเมื่อไหร่จะช่วยตรงเนี้ย
เนี่ยกูจะ
<laughs> ก็
เมื่อ
ถามว่า
ไอพิษไง
ไหร่จะช่วย
มึงจะถึงนานไหม
กูสั่งมาเผื่อพวกมึงไง
ไอพิษไง ดีแล้วดีแล้ว
ไอพิษไม่กินกาแฟกูรู้กูเลยสั่งชาเขียวมาให้
อันนี้เด็ด
วันนี้ที่นำเสนอคือชาเขียวอูจิใสเย็น
อ่า
คืออันนี้
ใส
นี่
อ่า
ใสเย็น
นี่ใสเย็นใสเย็น
ฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า
แล้วก็มีอูจิมัทฉะลาเต้
มานี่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 
คือชาเขียวผสมกับกาแฟ
นี่
กาแฟนี่
อ่า
บอกให้นะชาเขียวแม่งผสมอะไรก็อร่อย
เอองงเหมือนกันนะเว้ย
แล้วมันดีต่อสุขภาพนะเว้ยเอาจริงนะชาเขียว
ประโยชน์ของมันมันเยอะมากอย่างเช่นคนที่อยากจะไดเอทอ่ะ
อืม
มันช่วยเผาผลาญได้ดีมากเหมือนกันนะ
อ่ะ
บางคนอ่ะอาจจะแบบเหมือนพิษอย่างเงี้ยไม่ได้ชอบกินกาแฟมากอ่ะกินยะชาเขียวตอนเช้าอ่ะมันสดชื่นแล้ว
ก็จริง
ไม่ใช่แล้วมันไม่ได้มีแค่สองเมนูนะที่กูถืออยู่
อืม
อะไร
อ่า
อูจิมัทฉะน้ำผึ้งมะนาว
โอเค
ของมึงของมึงเป็นสมูทตี้
เป็นสมูทตี้
อ่า
เย็นเย็น
อ่ะสมูทตี้มีชื่ออยู่นะอุจิมัทฉะน้ำผึ้งมะนาวสมูทตี้ให้ทายราคาเท่าไหร่
แสดงว่า
เท่าไหร่
เท่าไหร่
ห้าสิบห้าบาท
หกสิบ
หกสิบห้าหรอ
หกสิบห้าบาท
เฮ้ยราคาน่ารักนะ
ถูกมาก
คือคือรสชาติมันมีความพรีเมียมไงแต่ราคาคือจับต้องได้
อืม
และเรารู้สึกว่า
ไม่แล้วแดกนี่คือ
เราอยากซื้ออีก
คิดถึงญี่ปุ่นนะ
ใช่ไหมล่ะถ้าคุณกินบ่อยๆคุณก็มีสิทธิ์ไปฟรีนะ
ผมอยากไปญี่ปุ่น
ไปฟรีนะไปญี่ปุ่นฟรีนะกับใครบ้างกับแก๊งสลับคิสว่ะ
จริงเหรอ
เชี่ยแฟนเก่าคนโปรดเหรอเพราะเธอคือแฟนเก่า
ไอ้เหี้ย
เออ
คนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
<laughs> โอเค เอาจะบอกว่าแคมเปญอันนี้เขามีชื่อนะ
อ่า
ลุ้นฟินบินไปญี่ปุ่นฟรีกับ Slap Kiss ก็คือง่ายๆเลยเราก็คือกิน
อ่า
กินไปเลยค่ะกินให้เยอะที่สุดใครเยอะที่สุดสามท่านก็จะบินไปเอ่อญี่ปุ่นเลยกับ Slap Kiss
ไปทัวร์เหรอไปทัวร์กับสารพิษเลยเหรอ
Yes ไปทัวร์กับ
สี่วันสามคืนสี่วันสามคืน
Slap Kiss เลย ใช่
พี่แล้วคุณผู้ชมอยู่บอกนี้นะชาวเน็ตทุกคนชาวเน็ตทุกคน
คุณผู้ชม ร่างกายในการต่อยมาแล้ว
ชาวเน็ตทุกคน ทุกวันนี้เข้าญี่ปุ่นน่ะ
อืม
เข้าเป็นบุคคลไม่ได้นะครับ
ต้อง
ต้องเป็นกรุ๊ป
อ้าวเหรอ
เข้าทั้ง charter
ทัวร์
อ้าวเหรอ
ต้อง charter สิบคนขึ้น
เออ นี่ไงได้แสดงว่าไปเที่ยวกับ SLAPKISS ได้หมายความว่าเขาพาไปเที่ยวด้วย
ใช่
อ่านี่ไงมันเลิศ
มีเวลาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับใครสนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมแคปชั่นเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับอ่าเดี๋ยวขอ recap เมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวพูด อ่า
อ่ะ
ห้าเมนู
ครับ
ผมรู้ว่าอันนี้เลยที่ผมชอบคืออูจิมัทฉะน้ำผึ้งมะนาวห้าสิบห้าบาท
สมูทตี้
ถ้าเป็นสมูทตี้อูจิมัทฉะน้ำผึ้งมะนาวสมูทตี้หกสิบห้าบาท
อ่าอัน
เออ
อูจิมัทฉะ
นี้อันนี้ของกูคือน้ำผึ้งมะนาวคือห้าสิบห้าบาทแต่
โอเค
อ่า
ถ้าเป็นสมูทตี้เพิ่มอีกสิบบาท
สมูทตี้
อ่ะ
เป็นหกสิบห้าบาท
ของพลอยอูจิมัทฉะ
เออ
coffee latte เย็นห้าสิบห้าบาทนะครับ
อ่า
ส่วนอันนี้คือ
อันแบบปก
อูจิมัทฉะเย็น
เย็นเฉย
เป็นเป็นเย็นเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้ผสมกาแฟ
เออ
โอเคแล้วก็บอกก่อนนะครับใครสมัครสมาชิก My Lotus นะครับตอนนี้รับฟรี Jungle Cafe หนึ่งแก้วถึงสามสิบ
อืม
มิถุนายน
ไม่แล้วบอกตอนนี้สาขาเขาเยอะมากนะ หนึ่งพันแปดร้อย สาขา
จริง
What?
จริง
แล้วก็อีกอย่างนะครับ ย้ำอีกทีโปรโมชั่นนะครับ ชาเขียวอูจิใสเย็นนะครับ ใสเย็น
ใส่เย็นคืออันอย่างนี้
อ่า
อ่าสายเย็น
นี่จ้า
แลก
อ่าอ่าอ่าสาย
นี่จ้านี่จ้า
ซื้อราคาพิเศษนะครับ
เย็น
เก้า บาท
อืม
เมื่อซื้อสินค้าใน Lotus Go Fresh ครบ เก้าสิบเก้า บาท ก็คือซื้อครบ เก้าสิบเก้า บาท เอาเนี่ยไปแลกซื้อเก้า
อ่า
บาท แล้วก็อีกเมนูหนึ่งอูจิมัทฉะลาเต้ราคาพิเศษ
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
ยี่สิบเก้า บาท
ฮะ
เอาไงล่ะ เอาไงล่ะคุณเห็นไหมบอกแล้วว่ามันคือรสชาติพรีเมียมแต่ราคาเราจับต้องได้ค่ะ
ใช่
ถ้าเรายิ่งกินเยอะๆอ่ะ ก็รีลุ้นไปนี่ไง ญี่ปุ่นไง
ก็ฝากนะครับ Jungle Cafe อีกรอบหนึ่งนะครับ กับ Jungle Cafe ที่ Lotus Go Fresh ทุกสาขา
นี่กี่ อี พี แล้วอะเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมาก
เท่าไหร่แล้วได้
เป็นรองอย่าง
เยอะอะ
เป็นร้อย
หนึ่งคือเธอเธอเธอเที่ยวไทย
เธอเยอะเท่าไหร่
ใช่เยอะมาก
โอ้โหแบบอยู่นานมากนะ
หรือว่าเราควรจะแยกๆกันไปบ้างวะ
เจ็ดปีแล้วอยู่
เอ๊ะ
เออพลอยหรือเราควรจะแยกๆกันไปบ้างวะ
ไม่แยกค่ะผลประโยชน์ค่ะ
เออ ฝืนยิ้มให้กันนิดนึง
จริงๆวันธรรมดาไม่เจอกันไม่คุยกันนะ แต่พอมาถึงปุ๊บอุ้ยคุยกันใหญ่เลยงง
เอาจริงนะแดนผมอยู่หมู่บ้านเดียวกับอีพลอย
ไม่
ครับ
ไม่
คุยค่ะ
ไม่คุยกันจริงเหรอ
เคยคุยกันเลย ไม่เคยเจอเลยเจอเฉพาะเวลาทำงาน
คุยกันที่นี่
ทำงานกับเหล้าหมดที่บ้าน
เราหมด
ก็เคยมารายการกูแล้ว
อ๋อเออ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่วันนั้นไปเป็นไงบ้างฮะชีวิต
เละเทะเหลวเปรี้ยวเลย ไม่มีใครเคารพเลยไม่มีใครเคารพเลย
ไม่ทำอะไรเธอ
เขาอยู่ในรายการแล้วก็มีคนโทรมาแล้วก็รายการกูคอมเมนต์คุณภาพอยู่แล้วแมงก็พิมพ์มาเลยน้าแดนไม่ใช่คนดีครับ
ไอ้กลุ่มเป้าหมายก็ชัดเจนนะรายการนี้
นี่คุณรุ่นพี่คุณคุณทักทายยัง
เออทักหรือยัง
เขารุ่น
อ๋อ
รุ่นพี่
พี่คุณ
ไอเก่า
คุณนะในค่ายอ่ะ
อาร์ เอสเก่าเนี่ย
เฮ้ยจริงๆคือเราเราเราแบบว่า
ก็
ทันไหมไม่ทัน
เราทันกันเปล่าพี่เห็น
มาเขาโซตัสมาเขาโซตัสมาเขาเจอมึงแล้วแบบเฮ้ยน้อง
ที่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมกูยังเนี่ย
ตัด พูดติดอ่างเหรอเดี๋ยวกูไล่ไปกระทืบหลังตึกเลยเฮีย
เออเออเที่ยวตบอย่างเงี้ย
มีป่ะมีป่ะมีแบบเขาเช็ครุ่นกันป่ะไอ้เขามีเช็ครุ่นกันป่ะ
ใครใครดูใครดูพี่พิชใครดูเราอบอริจิน
พี่ปอนอ่ะ
อ๋อพิมพ์ปอน
ชื่ออะไรวะ
นั่นน่ะสิ
อบริจิน
พี่ปอนธนา
มึงอยู่จริงปะเนี่ย
วันนั้นนะไฮด้า
ไฮด้า
เอาพี่ปอยให้ได้เหรอ
เออก็อยู่ไหนมา
เออ
เหรอดึกแล้วเหรอ
เออ
เหรอ
เหมือนกันนะ
เออ
ขมตาย
ชอบมากเลยอ่ะชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องแพทยังไม่ได้ขึ้นมาปะ
ยังยังอยู่ยังอยู่ตอนให้เขาซึมซับก่อนให้เขาซึมซับคนแก่คนแก่คุยกันให้
อ๋ออ๋ออยู่ อ๋อ อ๋อ
หนูอยากพูดด้วยอ่ะ
คนแก่คุยกันก่อน
ตอนแรก
อยากคุยด้วยอ่ะ
เทปก่อนนี้เป็นเป็นแต้วขึ้นมาตอนแรกเขาแบบเนี่ยเก่งๆสักพักอ่ะก็
อย่างเงี้ย
แป๊บเดียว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 
สักพัก ละลายแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวหายเลย
ละลาย
ตอนเราเห็นเขาเต้นอยู่ข้างบนเรามีเรามีบูลลี่ไหมเรามีบูลลี่ไหมโอ้ยพี่แดนเฉยๆ
เออเรามีเป็นแบบ
ไม่มีทางบูลลี่เพราะว่าเขาเขาหนักกว่า
วงกูดีกว่าเยอะมีไหมเรามีไหมเรามีไหม
เขาเต้นไม่ไหวแล้ว
เราเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาความจริงมาพูดด้วย
อุ้ย เฮียอยากอยากเห็นมึงโดนสาวเหมือนกันนะสาวแบบ
ไม่แล้วตอนนั้นอ่ะ
เออ
มาจากข้างหลัง
ฝืนไหมพี่เอาจริงๆเอาจริง ตอนนั้นอ่ะ
สุด สุดๆไปเลย
เราไม่ได้คิดว่าจะเจอสิ่งนี้อะ
เขาย้อมผมแดงด้ว
ไม่พี่ จบ จบดนตรีพี่
ย งงเลย
เรียนดนตรีไง
อ่า
เราก็หวังว่าเราจะได้เล่นดนตรีไง
เอ็มตีวงล็อกวงล็อก
ไอ้เหี้ย
แล้วแล้วล็อก
ชูชุดขาวมากูรู้แล้ว
แล้วทำไมทำไมชุดคอนเซ็ปต์กูแขนแขนกุดวะ
เห็นกูได้แบบว่าซอยกีตาร์แบบว่าเออเนี่ยคล่องๆไง
ไม่มีอ่ะ
สนุกว่ะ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 อ่ะถึงเวลาคุยชวนคุยกับแพตตี้แล้วไป
เออ
เอ๊ะ
เริ่มเลย
ไป
ได้
เออ
เริ่ม
คุยแล้วเห
ไปไป
เออ
เลยเริ่ม
รอคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เลย
อุ้ยดีใจ
เออ
เรามีผู้หญิงอยู่ข้างหลังเดี๋ยวให้ผู้หญิงคุย
จังเลย
ดูดูซิว่าจะทำให้แพตตี้พูดได้เยอะแค่ไหน
ดีกว่า
อ๋อให้ว่านี่เคยไปเล่นกับพี่โอ๊ตนี่ฮะไปเล่น เอ็ม วี เอ็มวี
ใช่เราเคย
featuring กันด้วย featuring
ใช่ใช่ใช่
เราเคยร่วมงานกันพี่โอพี่โอจำจำแพทได้
จำได้
แล้ว
หรือเปล่า
เขาไปอัดเพลงกู
เออเป็นไงบ้าง
วันแรกที่เจอกูเลย ออกมารถโดนทุบกระจกกูจำได้
เฮ้ยนี่เขาจำได้เห็นป่ะ
กูจำแม่นอันนี้เรื่องนี้กูจำแม่นมาก
เฮ้ยแพทเพิ่งเล่าให้ฟังเลยเว้ย
แล้วแล้วแล้วสรุปอันนั้นอะได้ได้กระเป๋าคืนป่ะหรือไม่ได้ครับ
ไม่ได
ไม่ได้พี่โอ๊ตแพทไปจอดรถทุกที่แพทไม่เคยโดนเลยเลยแต่ว่าวันที่แพทเจอพี่โอ๊ตครั้งแรกแล้วแพทก็โดนทุบรถเลย
้
ไม่พี่แดนหลังจากนั้นงานเหมือนแกมมี่พยายามติดต่อไปแต่เขาไม่ค่อยรับ เหมือนเหมือนเหมือนบอกแพตตี้ไม่ค่อยว่างอ่ะผมก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคโอเคเข้าใจ ผมไม่อยากโดนทุบกระจกอีก วันวันนั้นโดนแบบโดนอะไรบ้างครับโดนกระเป๋าอย่างเดียวป่ะหรือว่ามี
กลัว โดนกระเป๋าโดนเงินสดด้วยคือเหมือนเพิ่งไปทำงานมาแล้วเงินก็อยู่ในกระเป๋า
โห โ
ก็คือโดน
โอ้ชิต
ห
ไปหมดเลย
เยอะเยอะป่ะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ค่ากระจกแพงกว่า
เป็นหมื่น
ต้องจบแพงกว่า
ค่ากระจกหลายหมื่นเลย
เขาไปร้องกับเขาไม่ได้ตังค์เยอะอยู่แล้วหรอใช่ป่ะ
โอ้โอ้
ไม่ไม่เป็นเป็นประโยคคำถาม
เฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ไอ้ไม่แกมมี่จ่ายแล้วผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผม
เป็นคำถามอ่ะ อ๋อไม่เกี่ยวกับเขาแล้วอ๋อไม่เกี่ยวกับเขาอ๋อช่วงนั้นช่วงนั้นยังไม่ได้
อ๋อ
เลย
เป็นผู้บริหารขนาดนี้
ไม่งั้นมาเบิกแล้วโอ้
ไม่งั้นมาเบิกแล้ว
อ๋อ
น้องบอกว่าถ้าเป็นของพี่โอ๊ตแบบโดยตรงก็เบิกแล้ว
มาเบิกไปแล้ว ใช่น้องเบิกเลย
เอ้ยแต่ประทับใจแบบพี่โอ๊ตจำได้เพราะว่าน้องเพิ่งคุยกับเราเองนะเมื่อวานบอกว่า
จำได้ผมจำได้
เออ
พี่โอ๊ตจะจำได้ไหมว่าแบบเคยไปเจอเขาแล้วรถหนูโดนทุบกระจกอ่ะเอ้ยก็จำได้ผมภูมิใจมากภูมิใจมาก
จำได้จำได้
ภูมิใจ happy happy
ผมเจอคุณแดนวรเวชครั้งแรกคอนเสิร์ตใหญ่เขาผมเป็นคอรัสขอโทษที
พี่ ว้า
ขอโทษพลอย
จำเขาได้หรือเปล่าไม่ได้
จำได้โถ
แอะไอแดน
พลอย
เพราะเขาเป็นคนควบคุม
เสียงบางมากเลยนะ ได้มาโถ
จำได้เขาคุมแบกรับแบกรับภาระคอรัสของเราทั้งหมดนะเป็นเขานะ
จะไม่แบกได้ยังไงอ่ะอีกคนนึงเป็นพี่ก้อยเป็นผู้หญิงอีกคนนึงพี่เดียครับเวลาเซเว่นมาซ้อมมาสองวันจะเล่นคอนเสิร์ตแล้วเพิ่งมา โอ้โหแล้วมาถึงแล้วพี่เดียแม่งเก่งมากไง
เก่งมากเลยนะครับ
อ่า
กูก็ร้องว้าวเฮียซ้อมมาเป็นเดือนนี้คอกูเม็ดจะขึ้นอยู่แล้วพี่เดียแม่งเดินมาถึงอ่ะโอ๊ตร้องเลยครับก้อยร้องเลยครับแม่งนั่งจด ติ๊ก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 โอเคเดี๋ยวพี่ move โดนเสร็จแล้วครับน้องจะร้องอะไรเลยร้องไปเลยเดี๋ยวพี่หลบให้ครับโอ้โหเฮีย
แล้ว
ของจริง
แล้วเราปั้นเลยนะเขาให้เราให้เขาเด่นเลยนะแล้วให้เสียงเขาเด่นขึ้นมาเลยเฮ้ยฉันได้ใช้เปิดคอนเสิร์ตเลยเสียงเขาเลย
มึงฟังไหมพอเพื่อนมึงเก่งมึงตั้งใจฟังไว้พลอย
ให้ฉันได้ใช้หัวใจ
นี่มึงตั้งใจฟังด้วยมึงตั้งใจฟัง
นี่ เสียงเขา
มึงตั้งใจฟังหน่อย
เลยคนกรี๊ดลั่นเลยข้างฮอเลย
ไหนอารมณ์ดีตอนนี้ได้ไหม
ให้ฉันได้ใช้
นี่
หัวใจนี่ โถโทษที ตอนที่ไปออกรายการผมเขาบอกเขากำลังทำหนังอยู่
ชื่อทวงคืนชื่อหนังเรื่องทวงคืน
ทวงคืนนี่คือชื่อหนังหรือว่าไอเพจที่เขามาทวง แพตตี้คืนจากคุณ
มัน มันเป็นแรงบันดาลใจพี่โอ๊ต
จริงปะเนี่ย
จริงเป็นแรงบันดาลใจเลยมันวนเวียนอยู่ในชีวิตรักเราประมาณแบบว่าสิบกว่าปี
อ๋อ
แต่น่ารักมากเลยนะคุณคุณน่ารักสุดๆเลย
สิบแล้วก็แบบยิ่งคบนานยิ่งรักขึ้นยิ่งคบนานยิ่งรักขึ้น
ว้าย เนี่ยมันถึงมีเพจ
ไม่น่าเชื่อ
ต้องมีกูไหมอะไรอย่างงี้คำถามคือต้องมีกูกับมึงไหม
มันถึงมีเพจ มันถึงมีเพจถูกแล้วล่ะเป็นกูกูก็เอาอยู่ในเพจด้วยอะ
ชาวเน็ตชอบ
ชาวเน็ตชอบ
เฮ้ยเราเปิดไลฟ์ตอนนี้ได้ไหม
ทำยังไงให้มันอยู่ได้สิบปีเอางี้
เออแล้วมึงทำไงให้อยู่ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมึงลอง มึงลองพูดมาดิ
ดีแล้วล่ะอีแบบเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเหอะ
อะไรอะไรที่เราเราคบกันทำให้เราแบบเราคบกันไม่ได้อะ
เออ เอา
เอาประเด็น
เอาเรื่องจริงป่ะ
แล้ว
กว้างๆ
เอา
โห
เอาเรื่อง
เรื่องจริงเหรอ
เฮ้ย
จริงอะประเด็นกว้างๆอะ
ผมชอบผมชอบคำถามนี้
กว้างๆก็ได้
ผมชอบขนาดนี้เหมือนกัน
ผมชอบคำถามนี้อันนี้เป็นพล็อตหนังได้จดไว้
พูดได้ปะล่ะ
เออ
เฮ้ย
มีหลายแบบ
ไม่เอาแล้วเอาเรื่องเราก็ได้
คนรักกันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพูดได้
ไม่
เอ้ย
คนรักกันอ่ะคนแบบไม่ค่อยอยากฟังหรอกแต่ถ้าคนแบบเออเขาเลิกกันยังไง
ชอบชอบดราม่า
อันเนี้ย
ชอบชอบ
ดราม่าดราม่า
อันนี้ คุณอาจจะได้ลงดาราเดลี่นะ
เออ
พลอยหอวังเอ่ยนี่รักกันไม่ได้เพราะเพราะสิ่งนี้
โอ๊ตโอ๊ตมันสี่ห้าปีแล้วอีดอก
แล้วให้ แล้วก็เป็นเป็น clickbait ไงเป็น clickbait
มึงก็ไม่เบา
เอาปะล่ะพูดได้ไหมล่ะ
ตอนเขารักกันเขารักกันยังไงนะ
ไม่ตอนเลิกกันหรอไม่อยากรู้ตอนเลิกหรอ
ใครพูดเรื่องเลิกกันไอ้บ้า
เออ
ไอ้นี่มันมีแต่ความชิบหาย ไม่พูดอะไรออกมาเลยพี่
อ่าไหนเล่าซิยังไง
เราว่ามันเป็นเรื่องทัศนคติ คือตอนแรกมันก็แบบมันก็มีทะเลาะทะเลาะกันบ้างนะ ทะเลาะกันเพราะว่าแบบแนวคิดมันไม่ตรงกันอะคือเราเชื่อว่าจริงๆแล้วแบบคนที่เราจะรักกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนกันก็ตามอะเราว่าความเชื่อมันต้องเป็นความเชื่อแบบที่ใกล้เคียงกันอะอืมชอบแบบเดียวกันคิดเห็นต่างๆ แบบเดียวกันมองสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกเหมือนกัน สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ผิดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ซึ่งที่ผ่านมาที่แบบยังใช้เวลาแบบยังไม่ได้แต่งงานสักทีอะมันก็เป็นการจูนเรื่องนี้แหละ เรื่องทัศนคติเออเพราะไม่งั้นอะต่อให้จูนกันแค่ไหนถ้าเกิดความเชื่อมันแตกต่างกันนะเราว่ามันก็ไม่รอด
มันมีไหมไอ้ที่แบบบอกว่าสามปีจะมีปัญหาอีกเจ็ดปีจะมีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจริงนะคะ มันเหมือนมันเป็นระยะของ relationship อะที่แบบมันจะเริ่มมีตรงนี้ที่เราต้องแบบปรับปรับกันแพทเห็นหลายคู่มีเป็นแบบนี้เหมือนเยอะเหมือนกัน
เพราะเพราะว่ามันอาจจะเริ่มโตประมาณหนึ่งป่ะหมายถึงว่า
ความเป็นตัวเองป่ะ
relationship ที่มันแบบ
อ่า
ผ่านกันมาหลายอย่างแล้ว
อืม
แล้วมันอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยกูไปไหนต่อดีวะถ้าไปต่อก็คือก็รอดแต่ถ้าไม่ไปต่อมันก็จะมีการทะเลาะกันไง
ด้วย ใช่ใช่ ใช่
ใช่ป่ะเพราะ
อืมแล้ว
ใช่
นิสัยคนเราเปลี่ยน
แล้วบางคู่แบบว่าเหมือน
มีนะคะ
จะเริ่มมีความเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่ามันก็แบบว่าคบกันนานๆมีความเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆหรือบางทีแบบทนมาตั้งนานนะ
อืม
ฝืนฝืนไปเรื่อยๆฝืนไปเรื่อยๆไม่ไหวแล้ว
เก็บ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 จนแบบปีที่เจ็ดนี่เหรอวะเป็นปีที่แบบไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
เซอร์ไพรส์ hello bye
ใช่ ใช่
เออ
แล้วคงเหมือนที่พลอยบอกนะว่ามันคงเป็นจุดที่แบบไอ้เหี้ยหรือว่าพอแค่นี้แต่ถ้าเราไปต่อมันจะไปอีกอีกอีกยาวเลยมัน
เออ ไปอีกอีกยาว
ใช่ใช
คือมันต้องมันต้องใช้ชีวิต
เลย
่
คู่แล้ว
เออ
ใช่
อะไรยังไงอะแล้วมันมันหนังมันเกี่ยวกับอะไร
อ่ะหนังยังไงทวง
ไม่นะ
อะ
คืน
แต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจจากคำว่าทวงคืนจริงคำว่าทวงคืนพูดแล้วเหมือนขำใช่ป่ะแต่ว่าพอเขาเรามีเพจทวงคืนขึ้นมา
อ่า อ่า อืม
เหมือนเราทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเราอยากจะรักแล้วก็ดูแลเขามากขึ้นเพื่อไม่ให้แบบเหมือนมีคนเออมีคนมีคนจ้องอ่ะมีคนจ้องจะ
อืมอืม ไม่ให้ผิดหวังเออเออเออ เออเออเออ
อ่าอ่า
แบบเอาคนรักของเราไปอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เราก็ต้องแบบดูแลความรักให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็เลยแบบได้เป็นไอเดียเป็นธีมธีมหลักของหนังว่าเออถ้าเราทำหนังแบบที่พูดถึงธีมนี้ก็คงดีนะอะไรเงี้ยว่าแบบ
อ๋อ
มีเรามีของที่มีค่าอยู่ข้างๆตัวแล้วอ่ะอย่าไปปล่อยให้แบบว่าวันนึงค่อยมีคนมาทวงคืนแล้วค่อยรู้สึกว่าแบบอุ้ยเสียดายแล้วอยากจะเอาคืนไว้ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยก็คือเป็นธีมหนังเราเขียนเอง
อ่าฮะ แล้วใครใครเขียนบท โอ้
โอ้
ทั้งเรื่อง
ย
ย
เลยเหรอ
อันนี้ develop กี่ปีคะ
ใช่ ประมาณสองครับ
คือเขียนนี่พี่แดนเขียนโครงไอเดียอย่างเดียวหรือว่าลง dialogue ด้วย
ทั้งหมดเลย
สคริปต์ด้วย
ลง dialogue ด้วยเหรอหูเหี้ย
ทั้งหมดเลย
ว้าวเก่งมาก
ใช่
ยากสัตว์เฮ้ยยากนะ
ยากมาก
ยากยาก
คือพออยากรู้กระบวนการตอนที่เริ่มอ่ะ
ครับ
มันเริ่มจากไอพอไอเดียเสร็จปุ๊บ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ you ต้องทำอะไรต่อ
คือคือเขาเรียกอะไรมาแตก scene ใช่ป่ะมาแตก scene อ่ะมันแบบ
step อะไรต่อเออเออมัน
ใช่
ใช่มันต้อง
แต่ละ scene แต่ละ scene
จริงๆมันก็ต้อง
ยังไงอ่ะ
เนี่ย
ทำเป็นทีละ step อะครับเออได้ได้ได้ไอเดียได้ธีมหลักแบบเมื่อกี้แล้วว่า
อ่า
อ่า
หนังมันจะพูดเรื่องอะไรวะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มทำเป็นเรื่องย่อเรื่องย่อเรา
อ่า
อืม
ก็เรียนเลยนะแบบเรียนจริงจังเลย take คง
อุ้ยจริงเหรอ
take course แบบว่าเออเรียนให้รู้ว่าแบบองค์หนึ่งองค์สององค์สามมีองค์มีองค์อะไรอีกมีองค์อะไรอีกสักองค์
อ่าอ่า คือถ้าถ้าแพตตี้ไม่อยู่ก็จะพูดองคชาตแหละแต่ว่ามันน้องไอพีท
ไม่ทันแล้ว
เหลือที่ให้คุณยืนยืนมั่งไอ้เหี้ยโดนทุบกระจกไปรอบไล่สัตว์
เดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวโดนอีก
วันนี้พี่
เดี๋ยวกูโดนอีก
นี่พี่โอ๊ตเกรงใจน้องแมทนะวันเนี้ย
เกรงใจผมเกรงใจผมเกรงใจ
หรอไม่ต้องเกรงใจค่ะ
แล้วแล้วไงแล้วแล้วก็แตกโครงออกมา
นั่นแหละครับแล้วก็แล้วก็พัฒนามาเป็นแบบเป็นเป็นเรื่องเต็มแล้วก็เริ่มเขียน dialogue
character ของของแพทนี่คุณเขียนออกมาเป็นแพทเลยปะ
ไม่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 คือเขาเคยบอกเราว่าเขาชอบการแสดงมากๆซึ่งเราก็ถามว่าเอ้ยเขาทำไมก็ต้องชอบการแสดงเขาบอกว่าได้ทำอะไรที่ในชีวิตจริงเราจะแบบแทบจะไม่มีทางได้ทำก็คือความสนุกของเขาก็เลยแบบว่าเออถ้าเขาจะเล่นอะไรสักเรื่องหนึ่งก็ควรจะแบบได้เล่นอะไรที่มันแตกต่างจากตัวเองออกไปมันก็จะเป็นความสนุกของนักแสดงอะเนาะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ท
อ่าใช่
พี่พลอยน่าจะรู้
ำแต่ว่าเรื่องนี้คือเยอะมากเลยนะเหตุการณ์ที่แบบพี่แดนบอกว่า <laughs> ไม่เคยให้ทำแล้วจะให้ทำคือมีทุกอย่างในนี้
เช่นเช่นเช่นอะไรเอ่ย
มีสลิงมี
อ๋อนี่สลิง
มีสัตว์มีเด็กมีวิ่งไล่ข้าวโพดอะไรเงี้ยคือแบบขับรถอีแต๊กอะไรเงี้ยคือมีทุกอย่างที่ ที่ที่ไม่เคยมี
แล้วแล้ว setting ของหนังมันเป็นประมาณไหนครับ
เป็น comedy horror มีแบบมีผีด้วยมีผีด้วย เออแล้วก็รักกันด้วยแล้วพีเรียดด้วยเออแล้วก็เป็นแบบว่าหนัง
มีพีเรียดด้วยมีพีเรียดด้วย
สนุกสนุก
เกิดขึ้นคืนเดียวใช่ครับ
เรื่อง
ในเรื่องคือแค่
เหตุการณ์ของตัวละครต้องไปเผชิญสิ่งต่างๆมากมายภายในคืนเดียว
ในคืนเดียวเลย
ใช
คืนเดียว
่
ใช่
อยากทวงคืนกันนักใช่ไหม
มันจะมีบางสิ่งที่มาทวงคืนชีวิตพวกเขาแล้วก็เขาจะแบบแก้คืนได้ไหมอะไรเงี้ย
เชี่ยนี่ยิ่งยากเหมือนกันนะทำหนังสองเกือบสองชั่วโมงแต่ให้อยู่ใน
ยากยาก
setup ในคืนเดียวอ่ะ
เพราะฉะนั้นแบบหนังหนังประมาณเนี้ยคนเขียนบทเองจะต้องขยันโยนปัญหาให้กับตัวละครให้เยอะที่สุดเพราะว่าแบบเออไม่งั้นมันหนังมัน
อ่า
ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ทำไมเขาถึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าอ๋อ
น่าเบื่อ ใช่แล้วแล้วยิ่งเรารู้ว่าแบบตัวละครบางตัวมันฉลาดอย่างเงี้ยครับเรายิ่งต้องหาเหตุการณ์ที่มันยากกว่าให้ตัวละคร
อ่า
ความจริงอ่ะ
มันแบบ มันเออ
อืม
เหมือนเหมือนต้องมันต้องให้เกิดรู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยสมเหตุสมผลที่ไอ้เหี้ยเนี่ยทำแบบนี้
มันแก้ได้ ใช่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 ครับ
อ่า
ปัญหาก็เลยตกอยู่ที่นักแสดงค่ะ <laughs> ก็จะเจอปัญหาเยอะมากตอนเล่น
อ่า
แล้วคือเรื่องเนี้ยคือเราถ่ายแบบกลางคืนหมดเลยเพราะว่าแบบเหมือนถึงว่าเราเริ่มงานประมาณห้าโมงเย็นใช่ไหมคะแสงลงเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือเริ่มงานหลังจากนั้นอ่ะโอ้โหเหมือนเหมือน
ถึงตี
ต้องไป
แบบ
สี่
เช้า
เหมือนออกรบเลยอ่ะ
เออ ไม่แล้วพอมันเราเป็นหนังกลาง
<laughs> เหมือนออกรบเลยพี่พลอย
เออพอเราเป็นหนังกลางคืนอ่ะมันมันหลอกอะไรไม่ได้เลยเพราะแบบนก นกนกร้องอ่ะนกร้อง
ก็คือแม่งไม่ใช่ละ
จะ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 เช้า
ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
เออ
แล้วอ่าใช่
ไม่ไม่ได้แล้วแล้วก็พอแสงเริ่มมาแสงตีห้ามาก็ทำงานต่อไม่ได้แล้ว
มันเริ่มม่วงแล้วฟ้ามันเริ่มม่วง
เออไม่ได้แล้ว
ถ่ายนานไหมครับ
อืม
จริงๆเราเปิดเปิดตั้งแต่ประมาณมกราค่ะคือเปิดมาได้สองวันปุ๊บ โควิดมา
อ๋อ
อ๋อเป็นโปรเจกต์สร้างมาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ปิดยาวไปประมาณปีนึง
แล้วลองลองนึกว่ามันเป็นหนังคืนเดียวอะแล้วแบบถ่ายไปสองคิวแล้ว
เชี่ย
โอ้โห
โอ้ continue continue
continue นี่แบบว่าบรรลัย
continue
ยากเลย
เลย
หน้าเปลี่ยนไป
ยาก
อ่ะ
หมดเลย
มาก
โอ้จริงๆ
สงสาร continue เลยเฮีย
แล้วในเรื่องมีเด็กด้วยอ่ะ
โหเด็กโตแล้วว่ะ
ซึ่งเป็น โอ้เด็กเดินได้เด็กผมขึ้น
ใช่ ใช่
อุ้ย
แล้วพี่แอนเล่นด้วยปะ
เล่นด้วยครับ
เล่นด้วยเล่นด้วยกำกับด้วยเล่นด้วย
เอาพี่พี่แดนเล่นเป็นเป็น
ใช่ใช่ต้องเอาให้ครบ
character ของแพทกับพี่แดนเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นเป็นคู่รักเป็นแบบยูทูบเบอร์นี่แหละ
อืม อ่า
เออแล้วก็เป็นคู่รักที่แบบเหมือนเลิกกันไปแล้ว
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการกับช่องมันอยู่ๆก็หยุดทำช่องไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออแล้วก็แบบเหมือนมีเหตุการณ์ที่จะต้องมีคนมาจ้างงานซึ่งให้เงินเยอะมากๆซึ่งเราสองคนต้องการเงิน
ผลประโยชน์
เออ
ใช่ใช่ผล
อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องแบบ
ประโยชน์
เออมาทำคลิป
เฮ้ยเหมือนพวกเราเหมือนกันนะเหมือนพวกเรานะเหมือนพวกเรานะ
คุณคุณ มันคุณคุณ
เหมือนไหมเหมือนไหม
set up เรื่องเหมือนพวกเราเลย
ใช่ใช่เรา
มันคุณคุณ
set up เรื่องประมาณนี้
เราก็เลยแบบเออนี่มันเป็นชีวิต
ประมาณนั้นแหละ
คุณคุณ
จริงของทุกคนอะเนาะเออที่แบบต้องแกล้งมันเป็นรักกันเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง
อ่า อ่า
เอออันนี้ก็เหมือนกันก็น่าจะเข้าใจกัน
คุณคุณใช่เข้าใจเข้าใจคุณคุณ
โอเค
เข้าใจดีครับ
อันนี้คุณคุณเลยคุณคุณ
<laughs>
ตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจพูดไปพูดมาเริ่มคุ้นละ
เลย คุณละคุณยัง
<laughs> คุ้นเริ่มคุ้น
อ่ะแล้วอย่างนี้ตอนตอนกำกับเราเล่นด้วยไงแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งกลับมาดูเช็คเทปเงี้ยเหรอ
ใช่ดูมอนิเตอร์
เช็คไปเรื่อยๆเงี้ยเหรอ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เช็คไปเรื่อยวิ่งไปเล่น
เราเป็นนักแสดงแล้วก็นักแสดงร่วมเราเป็นผู้กำกับด้วยอ่ะเมื่อก่อนแพทเขาจะแบบ ไม่ไม่ชินเลยเ
งงงงไม่ชิน
อืม
พราะว่าเหมือนผู้กำกับอะปกติผู้กำกับอยู่หน้ามอนิเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ตอนนี้ผู้กำกับนั่งจ้องอยู่นี้แล้วก็พอ action ก็สั่ง action ต่อหน้า cut ก็ cut ต่อหน้าแล้วก็บีบเลยบีบแล้วเล่นต่อเลยอะไรเงี้ย
อ่
อ๋
อ๋อ
า
อ
มันก็จะแบบงงนิดนึง
ไม่แต่มันกดดันมากเลยนะมันแบบว่ามันเหมือนเราเห็นว่าเขากำลังแบบจับผิด
อ่าอ่า
การกันที่แบบเราแสดงอยู่ว่าแบบใช่ไหมถูกต้องหรือเปล่าเงี้ยมันแบบ
อ่า
โหมันมันแยกประสาทยากมากเลยอะ
แล้ว
แล้วแต่มันเรา
และยากไหมอะทำงานด้วยกันพอพอ
เออกำลังจะบอกว่าแบบเหมือนพอมันเป็น
พอมาทำงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้องมาเป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยเล่นคู่กันอีกแล้วมัน
เออ
มันมันแบบมันจะมีตีกันไหมมันอะไรไหม
มีมีทะเลาะกันบ้างไหมเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเหนื่อยๆมีแบบ
โอ้ยเป็นแบบโอ้ย
เฮ้ยพี่อะไรนักหนาเอ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
ไม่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 มีขนาดนั้นค่ะแต่ว่าคือเราเคยทำงานแบบแบบแบบเวอร์ชันอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วหนึ่งเรื่องเรื่องแรก
อ่า
ซึ่งตอนนั้นน่ะเคยมีเหตุการณ์ที่แบบเหมือนไม่เข้าใจกันเพราะว่าเหมือนพี่แดนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสวมหลายบทบาทใช่ไหมคะ
อ่า
บางจังหวะสวมเป็นผู้กำกับ บางจังหวะสวมเป็นนักแสดง
อ่า
บางจังหวะสวมเป็นแฟน
อ่าอ่า
คือในหนึ่งวันอ่ะมันมีหลาย mood มากบางทีแพทอะสับสนว่าอันเนี้ยคือคือพูดในมุมผู้กำกับหรือว่าพูดในมุม
อ่าอ่าอันไหน
ซึ่งเขาจะคิดว่าเราเป็นแฟนเสมอ
แฟนหรือพูดในมุม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่า
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เข้าใจเข้าใจ
ซึ่ง
เออแพทจะงงนิดนึงเลยอะ
ซึ่งปกติเวลาเขาแบบไปทำงานที่อื่นนะครับเป็นแบบเขาก็จะเป็นเด็กเรียบร้อยมากๆคือเหมือนแบบ
อืม
ผู้กำกับบอกว่าอะไรก็บอกว่าได้ค่ะเดี๋ยวหนูเล่นเผื่อให้อีกเทคนึงนะคะอย่างนี้
อืม
อ่า
แต่พอเป็นเราเขาบอกก็หนูเล่นแล้วอะเมื่อกี้หนูก็โอเคแล้วพี่แดนก็ว่า
เออมาได้พัฒ
ไม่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 ขนาด
เอ
อ่า
นั้น
อ
เอาแล้วเอา
ไม่ไม่
เออ
แล้ว
ไม่
เออเออ
เขาก็มั่นอยู่ไง
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เออมันอ่ะเขามันอ่ะ
เขาก็มั่น
แล้ว
เราคอมเมนต์อะไรก็แบบคอมเมนต์คอมเมนต์ยากคอมเมนต์ยากมากอะไร
เอาแล้ว
เพราะมันเป็นแฟนด้วยหรือเป
เงี้ยครับ
no
ล่ มันเลยแบบเออนิดนึง
ก็อาจจะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็ดีอย่างเรื่องนี้ดีขึ้นครับตอนนี้แบบ
ไม่เป็นไม่เป็นแล
เออเข้าใจ้กันมากขึ้น
ว
อ่าไหนไหนเมื่อกี้จะแก้ตัวว่าอะไร
เออ
สภาก็สวนพี่เล่นไม่กี่เรื่องหนูเล่นไม่กี่เรื่อง
ชีชีจะ
ไม่มัน
พี่
เออ
แก้ตัวชีจะแก้ตัวแป๊บนึงอ่ะ
มันงงมันงงไงมันงงอะไรอย่างงี้ไงก็เลยแบบเอ๊ะแต่หนูว่าหนูก็เล่นพี่ดาวบอกว่าเล่นหนูก็เอ๊ะหนูก็เล่นอันนี้หนูหนูก็แค่พูดในมุมของหนู
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า
อ่า
เขาก็คิดว่าเราแบบไปขัดเขาอะไรอย่าง
อ่
แต่พุ่มกับคนอื่นตัว
งี้
า
ไม่เคยเถียงเขาเลยนะ
เอ้ยเราก็มีพูดแต่เขาไม่คิดอย่างนั้นไง
อ่ะอ่ะ
ตอนตอนที่เราเป็นแฟนกันเราเรามีทำงานกันมีปัญหาอะไร
ไม่มีค่ะเพราะว่าไอพิษติดอ่างค่ะ
อ๋อไม่มี อ๋อโอเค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 อยู่บนรถแล้วพูดจาผิดหูมีไหมมีที่แบบเถียงกัน
เองเพราะว่า อ๋อมีตลอดค่ะ
โอเคโอเค
เอ
โอเคมีตลอด
โอเค โอเค
อ
ค่ะ
อ่ะทุกวันนี้ไม่ได้เป็นแฟนแล้วนะ
ไม่เป็นไรตอนนี้ด่าได้เลยค่ะ
ไม่ได้เป็นแฟน อ่าโอเคโอเคจะได้อัปเดตว่าอ๋อโอเคเลิกกันแล้วโอเค
เออ
ก็เหมือนในหนังไงที่แบบเออมันต้องมีผลประโยชน์เออก็อย่างนี้ไง
อ๋อโอเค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 
เออมันคุ้นๆไง
ตอนนี้กูพยายามหา conflict บนรถอยู่
เออ
อ่าโอเคพยายามหาอยู่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ดีๆเราก็ชอบฟังเรื่องอะไรแบบนี้
<laughs>
ที่เราจะถามเราก็เกรงใจหรือจะละล่าละล้วง
เอ้ย
เฮ้ย
ทุกวันนี้ไอ้เพจนี้ยังอยู่ไหมพี่แดนทวงคืน
อยู่นะครับพอทำหนังเรื่องนี้เราก็เลยพยายามแบบเข้าไปดูมากขึ้นว่าเป็นยังไงบ้างแต่เราก็
อ่า เขายัง active อยู่ป่ะ active อยู่ป่ะ
แต่เราก็เห็นว่าเขาไม่ค่อยเคลื่อนไหว
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่กล้าทวงเราแล้วเขาเริ่มยอมแพ้เขาเริ่มยอมแพ้
ตอนตอนเริ่มคบกันเนี่ยคุณไปเจอกันได้ไง
ไม่หรอก ครับ เจอในกอง
ละคร
ละคร ถ่ายด้วยกันเราก็เล่นเป็นพระเอกนี่ก็นางเอกครับ
ค่ะ
เรื่องสายลับเดอะซีรีส์
เรื่องอะไรตอนนั้นเรื่องอะไรอ่ะ
สายลับเดอะซีรีส์
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ชอบกันครับ
แค่นั้นเลยแล้วก็ยาว
ก็จีบเขา
ชอบกันหรือว่าเราชอบเขาแล้ว
มาถึงตอนนี้
เรา
เราไป
เราชอบเขาก็ได้
อ่า
เราชอบเขาเราไปจีบแล้วก็เลยชอบกัน
เออ
อ่
อ่า
อ่า
า
และแพทตี้ได้เข้าไปอ่านเพจบ้างป่ะมันตลกมากเลยนะมันน่ารักมากเลยนะ
เข้าเข้าค่ะตลกตลกมันตลกค่ะมัน
ตลก
เวลาลงรูปคู่กันอย่างเงี้ยต้องมีละเฮ้ยลุงคนสวยมาทำอะไรครับ
พี่โอ๊ตเขา happy มากตอนอ่านคอมเมนต์แบบว่าตอนไปไลฟ์อะ
ชอบมากมันมันตลกมากเลย
อ๋อ
คนรถนี่หว่าเลย
ไม่คือเอาจริงนะประเทศไทยแม่งเป็นประเทศที่แม่ง create comment ได้แบบดีที่สุดแล้วอะ
คือมันไม่ใช่แค่เพจนั้นเลยอะคือคือมันเหมือนตอนนี้มันลามมาถึงของของส่วนตัวของแพทแล้วด้วยก็
ชื่อเพจ
อ๋อเหรอ
คือ
อ๋อ
เมื่อไหร่ปุ๊บเวลาลงคู่กับพี่แดนอะเขาก็จะตั้งสถานะให้พี่แดนบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ
ใช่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 
เป็นอาชีพนู้นเป็นอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออวันนี้ลุงคนขับรถมาด้วยเหรอครับเนี่ย <laughs> ต้องมีแล้วจะฉายเมื่อไหร่ครับ
สิบสามกรกฎาคมครับ
อุ้ย
ถามกันก็เร็วๆนี้
ใกล้แล้วนะ
ใช่
ใช่ใช่
เออ
ต้องไปดูกันนะคะ
เออ
เอ๊
นี่จริงๆเรื่องไอ้ขับรถสามคนอย่างเงี้ยมันเป็นหนังได้เลยนะมันต้องเป็นรายการแบบ
อุ้ย
หุย
แล้วก็แบบตัวละคร
อุ้ย
หุย
หลักสองคนแบบเคยเป็นแฟนแล้วก็เลิกกันแล้วก็พยายามจะต้อง
เฮ้ยมันมันจริงไปเปล่าวะ
ไม่ไม่เราเพิ่งคิดได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะตัวตัวละครสามคนตัวละครหลักสองคนเป็นแฟนเลิกกัน
ใช่
แล้ว
ใช่
แต่ยังไงก็ได้อย่าบิดมาให้ได้กับอีกตัวหนึ่งนะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่ง
อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่เลย
<laughs> ตามสูตรมันก็ต้องมาทางนี้แหละ
และแดนถ้าเป็นในมุมผมให้มันเกิดขึ้นเลยฮะ ให้เป็นหนังเป็นละครอย่าให้
<laughs>
ไปเอาไปเอาคนอื่นมา
เกิดขึ้น ไปเอาคอนฟลิกต์อื่นดีกว่าครับ แพตตี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ชิลค่ะพักผ่อน
เพราะว่าถ้าเพิ่งถ่ายหนังมาเสร็จ
เพิ่งถ่ายหนังเสร็จ
ใช่ใช่ค่ะเพิ่งถ่ายหนังมาเสร็จแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ ก่อนหน้านี้คือมีช่วงหนึ่งรับละครเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแล้วบทที่ได้มันจะเป็นเหมือนแบบดราม่าเยอะๆเหมือนแบบ feel จะฆ่าตัวตายหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยพักขอพักยาวๆเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมีกิจกรรมอื่นๆแบบไหมหมายถึงว่าในชีวิตประจำวันอ่ะเราแบบทำอะไรบ้าง
เต้น TikTok ไง
อ๋อเหรอ
เออเออก็มีเคยเห็นอยู่
อ่า
เอ้ยก็ไม่ไม่ได้เป็นในขนาดก็คืออันอันนั้นก็ทำเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าชีวิตประจำวันปกติก็แบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยมากกว่าไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำอาหารอะไรอย่างงี้ป่ะฮะหรือว่า
ทำอาหารก็มีทำค่ะพาหมาไปเดินอะไรเงี้ยเป็นกิจวัตรที่แบบวันเว้นวันต้องพาน้องหมาไปเดินเลย
ทะเลาะกันบ่อยสุดทะเลาะเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเราไม่มีเวลานะบางทีบางเดือนก็ไม่เจอกันเลยนะไม่เจอกันเลยก็มี
ฮะ
ใช่ ไม่คือคือคืองานเขามันหนักหนักจริงๆอ่ะหมายถึงว่างานเบื้องหลังมีช่วงหนึ่งเขารับซีรีส์ประมาณแบบสี่เรื่องใช่ไหมคะแล้วทำเบื้องหลังแล้วคือแบบเรื่องหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนหกเดือนแล้วอ่ะแล้ว
อืม
อืม
แล้วบางทีเปิดพร้อมกันด้วยก็คือ
อืมตายดิ
ไม่มีเวลาเลยอ่ะโอ้ไม่มีจริงๆที่แบบ
อืม
คือก็เคยคิดว่าพี่แอนบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำงานเบื้องหลังจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เคยคิดว่าไม่มีคือไม่มีเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี
จะขนาดนี้ เออ
จนแบบมีวันหนึ่งเขามาเขาพูดกับเราบอกว่าเอ้ยเขารู้สึกว่าแบบมีเหมือนเหมือนจะมีแฟนทำไมแล้วเหมือนกันนะเออคำนี้มันก็เลยแบบว่า
จริงๆ
คิดเลย
เออเออนิดนึงว่ะก็จริงเนาะอย่างเงี้ยก็เลยแบบเริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องเวลา
แต่ว่า ไม่แต่ตอนนั้นเหมือนใช้เวลานานเหมือนกันเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไปเหลวไหลที่ไหนแต่ว่าเขาทำก็คือทำเพื่อทำงานแล้วก็แบบสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเขาซึ่งเราเข้าใจแต่ว่าพอแบบพอเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสร็จอันนี้แต่มันมันดันมีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่เสร็จสักทีอะไรอย่าง
อ่าเข้าใจไม่เสร็จสักทีเว้ย
เออเราแบบว่างานต่องานต่องานไง
เงี้ยเออ คือแบบไปเที่ยวอ่ะแล้วหันไปมองตาเขาตาเขาก็แบบเครียด
เครียด อ่า
คุยโทรศัพท์บ้างแล้วก็แบบ
อ่ามันก็ไม่หนุกเลย
พี่เดี๋ยวงานต้องอย่างนี้อย่างนี้โอเคครับครับครับอีกแป๊บนึงรับใหม่ครับครับอ๋อได้ครับอะไรเงี้ยคือแบบ
อ่าเข้าใจ
มันเหมือนว่ามันมันมันก็ไม่ได้เคลียร์จริงๆอะไรเงี้ยเออแล้วเราเองเราก็เห็นเขาแบบจริงๆเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เออเออ เออมันบางทีมันต้องพักบ้างจริงๆอ่ะอืม
ใช
มีครั้งหนึ่งแบบเออพยายามแบบปิดโปรเจกต์แล้วก็พาเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ป่ะแต่ว่าเหมือนแบบ
่
ใจมันยัง
งานมันมาตลอดเลยแบบต้องแก้นู่นแก้นี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบเขานั่งอยู่ข้างๆนะแต่ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
เออ
ไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อเราก็นั่งตรวจนู่นตรวจ
เออแล้วก็ตรวจแล้วก็โทรแก้งานโทรอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราก็คิดว่า
ใช่ใช่
เราพาเขามาเที่ยวเราเว้ยคือแบบเราได้พาเขามาเที่ยวเราเว้ย แต่ว่า
อ่าแต่ว่าลืมคิดตรงนี้ไง
แต่มันไม่ใช
เอ่อมัน
ใช่
เออ
ไม่ใช่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยอืมเข้าใจเขาใจเรา
มันก็เลยเป็นปัญหาเออ
ก็ยัง
อ่ะเออถ้า
เข้าใจ
ดีที่ที่แพทยังเข้าใจนะ
เข้าใจ
ตัดภาพมาที่แพทไม่รับเลยสามปี ชิลเกิน
ว่างว่างว่าง
ชิลสัส
แต่ว่า
ชิลสัสสัส ชิลสัสสัส
มีอะไรกิจกรรมที่คุณสองคนทำด้วยกันบ่อยๆไหมฮะ
จูงหมาไงจูงหมา
ด้วยกันไปตีตีกอล์ฟอะไรอย่างงี้ไหม
จุงหมาเขาบอกจุงหมา
จุงหมา
จูงหมา
ค่ะ
จุงหมา
ไปเดิน
เล่นปิงปองติงปองติงปอง
โคตรมินิมอล เหรอ
เออนี่กีฬาหลักเรานะปิงปองสโมสรอะไรเงี้ย
อยู่บ้านเหรอ อ๋อออกออกไปข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออไป
ออกไปข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยจริงจังเหรอ
โอ้ไปหวดเลย
นึกว่าแบบเออมีโต๊ะอยู่บ้านแล้วก็ตีเล่น
ไม่คนอื่นคนอื่นเขาตีแบดคนอื่นเขา
ไม่มีไม่มีไม่
อ๋อตี
ตีแบดอันนี้ปิงปองแต่ตีข้างนอกด้วยอ้าวงง
เออ แบกเป้ใหญ่ๆไปแต่ข้างในเป็นไม้ปิงปอง
งงมาก
เล่นปิงปองนี่แบบเซียนเลยนะ
เอ้ย
ตัดแบบ
จากไม้จีนมาจากไม้จีนมา
โอ้โหไม้จีนเลยอย่างนี้เลย
จากไม้จีนเหรอเยโด
เอ้ยจริงเหรอ
ไม้จีนเหรอ
จริงปึ๊บ
เฮ้ยเยโดไม้จีน
เออ ตีแล้วมือซ้ายบังนิดนึงไม่ให้เห็นอ้าว
นี่ ไซส์จังหวะไซส์ ไอ้เหี้ยจะ
ท็อปสปินนี่ต้องกระทืบเท้าขวาด้วย
พี่แดนแล้วพี่แดนจะมีอัลบั้มอีกไหมมีเพลงอีกไหม
กะว่าทำมาเรื่อยๆนะพยายามหาตัวเองอยู่ตั้งนานนะว่าแบบเออจริงอันไหนที่มันที่เราแบบทำแล้วมีความสุขที่สุดเราเคยได้อ่านข้อความหนึ่งแล้วแบบสะกิดใจเราเหมือนกันเว้ยแล้วมันโคตรจริงเลยอะว่าแบบเมื่อก่อนเราเป็นคนไล่ล่าหาความสำเร็จตลอดแบบต้องสำเร็จเช่นแบบต้องเป็นนักร้องให้ได้ แล้วก็เราก็มีเวลากำหนดด้วยนะว่าแบบภายในอายุเท่านี้ภายในกี่ปีต้องกำกับภายในเท่าไหร่คือแบบปักธงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แสวงหาความสำเร็จแต่เราก็แบบมันมีข้อความบอกว่าเออ บางทีความสำเร็จอะมันไม่ได้นำพาความสุขมาให้เราเสมอไป แต่ความสุขต่างหากที่แบบจะพาความสำเร็จมาหาเราเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตคนเราคนหนึ่งมันเกิดมาเพื่อจะมีความสุขว่ะ เมื่อก่อนเราแบบไม่มีความสุขระหว่างทางเลยเหมือนแบบเราต้องรอให้ไปถึงเป้าหมายก่อน
เราจะมีความ
เราถึงจะแบบ
ถึงจะมีความสุขได้
สุขและ achieve แล้ว
เออแม่งมีความสุขได้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยเหมือนแบบเวลาเราไปไปพาเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยทั้งที่ความสุขเราอยู่ข้างๆด้วยซ้ำอะแต่เราก็แบบโฟกัสว่างานเราต้องสำเร็จก่อนเราถึงจะไป เขาจึงจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิ้มให้กันตรงนั้นแล้วแบบ เราว่าเราเราเดินทาง วิธีคิดเราผิดมาตลอดอืมวันที่เรากลับมาทำเพลงเพราะเรารู้สึกว่าในในระหว่างนี้คือเราเราก็ยังปักความสำเร็จอยู่นะ
อือหืออือหือ
แต่ว่าเหมือนเราเลือกแล้วว่าในความในเป้าหมายนั้นน่ะระหว่างทางเราต้อง happy เว้ย
อืมอืม
เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามองแล้วว่าเป้าหมายเนี้ยระหว่างทางต้องเครียดแน่เลยกูต้องแบบมีเออมีปัญหาเยอะแยะนู่นนี่ที่เราหรือมีสิ่งที่เราไม่ไม่ชอบอยู่ในระหว่างทางเนี้ย เราอาจจะไม่ไปณวันนี้เราอาจจะไม่เดินไปในเป้านั้น
อ่า
เอออย่างเนี้ยเราเราปักแล้วว่าโอเคเราร้องเพลงดีกว่าเว้ย
เราชอบ
ซึ่งมั่นใจว่าในระหว่างทางเนี่ยตอนนั่งฟัง reference เพลงหาเพลงหรือตอนซ้อมกีตาร์เข้าห้องอัดเฮ้ยระหว่างทางมัน
อืมอืมอืม
happy ซึ่ง
อืม
ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วเราวันนี้เราก็ happy แล้วที่เราแบบได้ร้องเพลงยังไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ถึงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็ ก็แล้วแต่แบบแล้วแล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คน
นี่ว่าน่าจะเริ่มโตขึ้นด้วยแหละ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ เพราะว่าทุกคนคิดเหมือนเหมือนยายแดนแหละ ที่แบบว่าเราต้องถึงถึงแบบ
อืม
goal อันนั้นพลอยก็เป็นว่าเราต้องถึง goal อันนั้น แต่พอวันที่เราโตขึ้นมาสักพักหนึ่งอ่ะเราเริ่มรู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราก็ไม่ต้องถึง goal ก็ได้ว่ะไอสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เรา happy มากเลยว่ะ
อืม
หรือสิ่งที่เราลองอันนี้เราชอบมากเลยว่ะ new discovery ว่ะ
อืมอืม
ชอบว่ะ
อืม
อยู่กับอันนี้มันสบายใจจังอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่ต้องถึง achieve ตรงนั้นก็ได้อืม
แต่ถามว่าให้ย้อนเวลากลับไปจะแบบแก้ไขไหมเราไม่ไม่นะ
เออเหมือนกันเป็นใช่ใช่
มันเป็นสิ่งที่ต้อง
ใช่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 
ต้องต้องเรียนรู้แหละถูกต้องแล้วไม่งั้นมันก็ไม่
อืมอืม
มันไม่งั้นเราฟอร์มไม่เราไม่เราไม่ฟอร์มเราเป็น
วันนี้เราก็ไม่ตกผลึกเออ ใช่
เชฟเนี่ย
เนี่ยพี่เข้าใจเราที่สุดละ
มึงมึงเข้าใจโอ๊ต
มึงยังพูดอยู่เลยค่ะว่ามึงใส่เสื้อแขนกุดสีขาวแล้วผมยาวๆเต้น
เออ มึงยังพูดอยู่เลยค่ะ
มึงยังท้อใส่กูอยู่เลยเมื่อกี้มึงไม่ต้องพูดแหมทำไมไปเข้าอกเข้าใจเขา
ใช่ เออและและยังไง
หากไม่มีเธอวันนั้น
ไม่มีฉันวันนี้ถ้าไม่มีเฮียวันนั้นไม่มีพิษวันนี้ พี่แดนฝากหนังนะครับ
ฝากด้วยละกันครับฝากเรื่องทวงคืนด้วย
ค่ะ
สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับผมก็เป้าหมายอยากให้ทุกคน happy มีความสุขนั่นแหละครับ
อืม
นะครับผม
แล้วก็
ใครแสดงบ้างครับนอกจากพี่แดนกับแพตตี้
ก็มีแดนน้องแพทแล้วก็พี่บีมครับมีพี่เต่าสมชายก็เล่นนะ
พี่บีม อ่า
แล้วก็พี่เต๋าเศรษฐพงศ์
แล้วก็เต๋าเศรษฐพงศ์แล้วเรื่องนี้ก็มีเพลงประกอบด้วยค่ะก็คือสาม
อุ้ยใครทำฮะ
สามคนก็คือได้ร้องทุกคนได้ร้องหมดทั้งพี่แดนแพทแล้วก็มีพี่บีม
อ่า
ตอนตอนไปร้องตอนไปร้องจอดรถโดนทุบจกไหมฮะ ไม่โดนนะ
ไม่มีก็มีของพี่คนเดียวแหละ
ถือว่าดีแล้ว
ใช่ใช่
นี่เห็นไหมพอไม่มีกูชีวิตก็ดีทุกอย่างเลย
เจอกันนะครับโชคดีนะครับเจอกันเทปหน้า
เออ
บาย
บอกพอดีเลยบอกพอดีเลย
อ่ะลงมาลงมา
มีได้ทุกวันนี้เพราะใครพูดออกมาชัดๆเพราะเพราะเฮียคนไหนเพราะเฮียคนไหน
เอาแบบหล่อๆเลยเอาหล่อๆ
อย่าหอสิ
นี่ นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เฮียตัวมั้ง
นี่ต้องอย่างนี้เฮียสันใช่ไหม
ถังที่อะไร
อ๋อไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอีกร้านหนึ่งโทษที
เฮียสันคือใคร
ถ้า
อยากรู้แล้วอยากรู้เรื่องเฮียสันเหมือนกันป่ะ
เรา เราอย่าเราอย่าไปถามชื่ออะไรที่มันอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ตอนแรกกูก็งงอะไรเฮีย
แหมทำมึงไม่รู้จักเฮียสัน
อ๋อ
โอ้ในมือถือก็มีมั้งเบอร์มึงอะมึงให้กูพูด
เฮียสันคือ
คนขายทะเบียนรถ
เราก็อย่าไปใฝ่รู้ เรื่องที่ควรรู้เราก็รู้แค่ตรงนั้นพอ
อ่ะเย้แพตตี้ก็อยากรู้ค่ะ
แต่ที่ก็ไม่ไม่ควรรู้
ยายสันคืออ๋อไม่รู้
คนขายทะเบียนรถ
อืม อะไรนะ
คนขายทะเบียนรถ
โอ้ถึงว่าเลขตองทุกอันเลย
เมื่อกี้เจอพี่บีมพี่บีมฝากบอกว่าแบบอยากขึ้นรถคันนี้มาก
อุ้ย
เดี๋ยวบอกให้เอาลูกมาเอาลูกมา
อ่ะโอเค
เออเออเอามาขึ้นสัก
โอ
enjoy
้
เอามา